โอ้ยคือองค์ใหญ่แต่เนาะพระประธานก็ได้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสคือว่าใส่ไก่ไปจำเนี่ย ไปดูเป็นเลย
อ๋อว่าไงยมบวช
โอ้ครับ
เอาเขาจะพาไปจับ
เอาจำวัดแล้วสิครับ
เออจำแล้วแล้วยังออกยางมานี่ละเอาพี่จะเข้าจะไปไสมาไสจ้ะ
ครับเบิ้งครับ
เบิ้งแบบไหน
เบิ้งว่าสิออกไปจังใดครับผมแต่ว่าก็สิขออนุญาตเมียบ้านก่อนครับผมไปคิดก่อนว่าสิออกไปจังใดครับ
หาวิธีไปรอดมันว่าดอกว่าแต่ไปไทยไปถอนมาขึ้นมาไว้
ครับ ครับ ครับผมจะได้กราบลา หลวงพ่อครับผม
ได้ก็จะได้ให้ศีลในพรตัว
ศีลนะครับ
ศีลห้าหรอ
ศีลห้า ตอนศีลห้าเป็นขอสามก็ขอหาเลยครับ
มีอยู่ที่ศีลห้าเป็นข้อสามข้อห้า
เอาสามขอ
ข้อศีลห้าติซะ
เอาสามขอพ่อครับ
โอ้ยเอาไปยังสามข้อนี่ก็เอามันครบทั้งห้าตัวเนาะ
พ่อครับ หลวงพ่อก็ฮอดขอสองแล้วขอสี่แล้วครับขอสามก็ขอหาเว้นไว้ซะนะครับเนาะ
ผมเคยมีหรอกผู้ใดไปให้ศีลก็สอง
ครับผมเอาซะแล้วครับเนาะหลวงพ่อเนาะ
สองความสี่โอ้ยอ่า
ครับสาธุครับ
เขาก็เคยพอนี่ละ